ครับ สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับ วันนี้ก็ เหมือนเดิมครับมาตีผึ้งครับ ก็กำลังทำครบนะครับผม มีอะไรมากนะฮะมาน้องวิทย์นะครับแล้วก็พี่เขามาตกปลาแถวนี้พอดีนะเจอกันนะ เสียงได้ยินหรือเปล่าไม่รู้ ช่วงนี้กล้องไม่ค่อยดีนะครับ ตกบ่อย สักครู่นะครับ ทำครบแป๊บหนึ่ง ก็ เดี๋ยวนี้คลิป จะลงแต่ในเฟซนะครับไม่ค่อยได้ลง YouTube เลยนะครับผม ปีนี้แก่ไปเยอะเลย <laughs> ฮะ ต้นก็ค่อนข้างสูงครับกิ่งใหญ่นะครับ รังก็ไม่ค่อยใหญ่สักเท่าไหร่นะครับ นี่ครับครบครับ เดี๋ยวสักครู่นะฮะเดี๋ยว ไปหาใบสดนะครับ โอเคครับ นี่ครับมานะครับ
นี่
ก็ ไปหาใบสดมาทำครบครับน้องวิทย์นะครับผม ไม่ได้เจอกันมันตั้งนานนะครับกับในช่อง YouTube นะครับ จะอยู่แต่ในเฟซอย่างเดียวครับช่วงนี้
นี
หน้าเฟซ
่
แล้วก็ แถวแถวลำลูกกานะครับผมปทุมธานีนะครับ ใช่ป่ะวิทย์ คู่นะฮะทำครบกันนะครับผม เดี๋ยวเราก็ไปดูผึ้งกันนะฮะทำครบทำอะไรเสร็จนะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรใหญ่มากมายนะครับผม โทรศัพท์ผมไม่ค่อยดีครับมีปัญหาบ่อยครับมันตก มันหล่น กล้องก็เลยไม่ค่อยอยากจะถ่ายนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาด้วยแหละ มีแต่น้องวิทย์นะครับออกล่าอย่างเดียว วิทย์นะฮะ
อาทิตย์หนึ่งหัวน้ำเป็น100 โลครับ
ทุกวันนี้ เดี๋ยวนี้ทอยไม่มีประโยชน์สำหรับเขาแล้วครับ
อืม เดี๋ยวนี้เขาเติบใหญ่อะ
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวทำครบเสร็จเดี๋ยวอะไรเสร็จนะครับก็ไปดูผึ้งครับโอเคครับ สักครู่นะเราไปดูผึ้งกันครับผม กล้องสั่นหรือเปล่าเลย เนี่ย รังไม่ค่อยใหญ่ฮะต้นครับ เกาะได้ประมาณ2 อาทิตย์หน่อยๆนะครับผม ไปดูกันอีกมุมครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นต้นเล็กนะฮะ เราจะไม่ใช้ทอยนะครับผม ไต่ต้นเล็กขึ้นไปนะครับ ผึ้งจะอยู่ตรงนู้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับผม โอเคนะครับ ไปครับ สวัสดี สวัสดีเป็นต้นนะครับผมกระดึบมานะ กระดึบมาคนละกิ่ง <laughs> คนละต้นเนี่ย เนี่ยน้องวิทย์ครับ <laughs> โอ้ไม่ได้กระดึบนานเหนื่อย ใกล้ถึงผึ้งกันนะครับผม
ไม่จุดครบขึ้นไปไหน
โอ้นะ โอ้กิ่งผูกด้วย
ขึ้นไปเรื่อยๆ
โอเคนะครับผม เดี๋ยวเตรียมตัวกันครับ
คือมีดครบแล้ว
สวัสดีคนครับผม ถึงผึ้งแล้วนะฮะ ผมยืนยากนะครับ กิ่งมันจะหักฮะกิ่งเปาะ ถ่ายเริ่มมุมนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผม อุ้ย เนี่ย น้องวิทย์ขึ้นไปแล้วครับ กดไลค์กดแชร์กับกำลังใจกับช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับผม ก็นานๆจะลงคลิปในช่อง YouTube สักทีนะฮะน้องวิทย์กำลังทักทายผึ้งนะฮะ ผมได้มุมนี้นะครับ ลงแล้วครับผึ้งลงหาผมนะครับ
เอาตรงไหน
นี่ครับผม โอ้ย
เดี๋ยวลงคลิปน้ำจิ้มก่อนเดี๋ยวถ่ายคลิปน้ำจิ้มก่อน
สักครู่นะครับ17แล้ว
โอ้สวยแล้วครับผม
วันที่17วันอาทิตย์
17วันอาทิตย์ครับผม
ครับผมปัดฝั่งนี้ดูนะครับน้องวิทย์ โอ้เพิ่งเล่นผมนะฮะ สวยนะครับ
สวยงามครับผม
โอ้แต่น้ำไม่สวยนะฮะตัวอ่อนสวยนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดกำลังใจกับช่องลมแรงนะครับผม
เฮ้ยลมพัดเหรอ
ช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะผมก็โดนต่อยนะฮะ
ครับผมสวยงาม
ลมแรงนะครับผม
ก็พอได้นะ แต่ขึ้นต้องขึ้นไปบนกิ่งเหรอพี่
รอน้องวิทย์ลำก่อนนะฮะ
ขึ้นไปบนกิ่งเหรอ
โอ้ยเต็มแขน สักครู่นะครับ อ๋อกล้องเป็นไรอีกแล้ว นี่ครับผม
กิ่งยากว่ะ
ลมแรงนะครับผม เนี่ย ลุ้นครับผมน้องวิทย์จะตัดตัวอ่อนได้หรือเปล่านะฮะ ผมโดนเยอะนะครับ
ดูครับ
โอ้ ลมก็แรงกิ่งก็ผุ ผมใช้งบช่วยเยอะช่วยเยอะเลยนะ
ขึ้นก็ต่อย
ปวดแขนแล้วครับ <laughs> ตัวอ่อนงามๆครับผม น้ำหมีเปล่าไม่รู้ โอ้เกสรวิทย์นะ ต้องแบ่งเนี่ยเหรอ รังไม่ใหญ่อ๋อสั่นเลย นี่ครับลองวิทย์ตัดอยู่นะครับผม โอ้ my god ไม่มีน้ำไม่เป็นไรครับ พอได้ตัวอ่อนนะครับ ปวดแขนแล้วครับ ตัดเลยตัดชิ้นใหม่เลย อันนี้ครับผม กว่าจะได้แต่ละรังนะครับผมอาศัยดวงด้วยนะฮะ ตัดตัวอ่อนเสร็จแล้วนะครับน้องวิทย์กำลังจะตัดหัวน้ำนะครับ ปวดแขนแล้วครับ ล่ำผมแล้วครับ
โอ้โหตัว
ตัดหัวน้ำแล้วนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานด้านล่างดีกว่าครับผมโดนเยอะนะครับโอเคครับ กี่คนครับผม ลงมาแล้วนะครับดุนะครับดุมากเลยครับ โดนยับเลยครับ นี่ครับตัวอ่อนนะฮะ สรุปผลงานนะครับ หัวน้ำนะครับ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับหัวน้ำ กำลังใส่นะฮะ นวลน้องวิทย์ครับผม โชว์ขอบกางเกงในเลยครับผม โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดเป็นกำลังใจกับช่องพรานผึ้งหลวงยานนาวานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
ไปเอาลังรถก่อนตอนนี้เราลัง
เดี๋ยวไปเอาตัวออกทีหลังนะฮะ